ฟอสซิลดีมาก เอ๊ จะไปเพื่อนบ้านใหม่ สวัสดีมารีน่า เหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่วันนะครับ จะมีการอัปเดตใหม่ในเกมแล้วนะฮะ เราเคยทำคลิปที่เป็นตามติดชีวิตเลมอนกับมาแชลไปแล้วนะครับ เพื่อเป็นการอุ่นเครื่องก่อนที่จะอัปเดตเกมนะฮะ เราจะมาทำความรู้จักกับเพื่อนบ้านกันต่อนะครับ ตามติดชีวิตเพื่อนบ้านนะฮะ วันนี้มีเพื่อนบ้านมาใหม่นะครับ เป็นเพื่อนบ้านที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงนะครับ เพราะว่า คุณป้าเรียกคุณป้าได้ไหมเนี่ย ท่านนี้นะครับ เธอชื่อว่าออดี้นะฮะ เป็นหนึ่งเพื่อนบ้านที่เหมือนจะเป็น Easter egg ในเกมนี้นะครับ คือเรื่องของเรื่องมีอยู่ว่ามีคุณยายท่านหนึ่งเนี่ยที่ได้เล่นเกม Animal Crossing ในภาคก่อนหน้านี้นะฮะ ภาค New Leaf นะครับ ซึ่งเธอได้อัพคลิปที่เธอเล่นเกมนี้ให้เห็นจำนวนชั่วโมงในการเล่นเกมนี้นะฮะ เธอเล่นไปถึง 3,500 ชั่วโมงนะครับ คุณป้าคุณยายท่านนี้นะฮะชื่อว่าออดี้นะครับ และเหมือนกับว่าคนอื่นก็เลยสงสัยกันว่าชื่อออดี้นี้เนี่ยน่าจะเป็นชื่อเดียวกันกับคุณยายที่เล่นเกมนี้ในภาคก่อนหน้านี้นะฮะ ก็เลยเอามาตั้งให้เหมือนเป็น Easter egg ที่ซ่อนอยู่ในเกมนี้ในภาคนี้นะครับ บ้านของออดี้อยู่ไหน หลังนี้ใช่ไหม เป็นเพื่อนบ้านมาใหม่นะฮะมาอยู่บ้านครับ ไปไหนเนี่ยตามติดชีวิตเพื่อนบ้าน เป้าหมายของเราคือจะดูว่าเพื่อนบ้านมีนิสัยยังไงนะฮะ แล้วก็ต้องเป็น best friend ให้ได้ เก็บรูป best friend นะครับ เราต้องให้ของขวัญ อยู่บ้านเลมอนหรือเปล่า ออดี้ ไม่อยู่ เลมอน <laughs> คุณยายเนี่ยอายุ 80 กว่าแล้วนะฮะ ที่เล่นเกมนี้ เล่นไป 3,500 ชั่วโมงอะ อย่างเยอะ ภาค New Leaf ผมไม่เคยเล่นนะฮะ มาแชร์อยู่หน้าบ้าน นี่ไงออดี้ น่ารักมาก นั่งกินโดนัทอยู่ สวัสดีครับออดี้ นี่คือชุดแบบ original เลยนะฮะ อยากเข้าไปดูในบ้านครับ นี่คือแต่งตัวให้เข้ากับวันฮาโลวีนนะครับ เป็นซอมบี้ เหมือนไหม สวัสดีออดี้ ให้สวัสดี เป็นไงบ้าง คือว่าตอนแรกฉันก็เดินเดินมาเรื่อยเปื่อยนะ เริ่มเบื่อเบื่อก็เลยมานั่งตรงนี้ แต่พอเจอนายแล้วเนี่ย ทุกอย่างก็สดชื่นอีกครั้งหนึ่ง อ่ะ ไม่ต้องย้ายแล้ว อยู่ที่นี่ไปเลย <laughs> เดี๋ยวก่อน ไปซื้อที่ของขวัญก่อน เอาของขวัญมาให้ ต้องของขวัญด้วย เพิ่มแต้ม ในการเป็น best friend เอาฟอสซิลมาให้คุณนกฮูกดูหน่อย เออกำลังนอนอยู่พอดีเลยอะใครเนี่ย มันทำอะไรเหรอ โอเค อ่ะ เรียบร้อย คือให้ฟอสซิลเนี่ยมันจะเป็นการไม่รบกวนของในบ้านนะฮะ เพื่อนบ้านจะไม่เอาไปวาง ให้แล้วให้เลย แต่รบกวนก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่า จะได้แบบบ้านรกๆหน่อย <laughs> ให้เหมือนบ้านเรา อ่ะเดี๋ยวให้ไปก่อน ไม่พอเดี๋ยวค่อยว่ากัน อยู่แค่5อันเอง ยังอยู่ไหมเนี่ย ยังอยู่ โอ้โห นั่งที่เดิมไม่ไปไหนเลย ว่าไงลาดพร้าว เจอกันบ่อยมากเลยนะวันนี้ นายชอบดนตรีแนวไหนเนี่ย เอาล็อกแล้วกัน ฉันเนี่ยฟังเพลงร็อกเก่าๆประจำเลยนะ ฉันรักเพลงร็อกมาก แต่บางทีก็งงกับเนื้อร้องเหมือนกันเนี่ย ให้ของครับ มีอะไรเหรอ ผมลืมไป เราต้องเป็นเพื่อนปกติก่อนถึงจะให้ของได้นะฮะ โอเค ต้องคุยกันทุกวันก่อนจนกว่าจะเริ่มให้ของได้ ผมลืม ผมต้องเก็บฟอสซิลสะสมฟอสซิลไปเรื่อยๆ ตามหาแต่หาออดี้ก่อน ออดี้อยู่ไหน ออดี้อยู่ไหน เดี๋ยวขุดตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง อยู่ไหนครับ อ้าวแมลงกู เฮ้ยเดี๋ยวนะหมวก <laughs> หมวกหลุยหมวกหลุย วันนี้ใส่หมวกหลุยด้วย อยู่ไหนครับ ออดี้ อยู่บ้านหรือเปล่า ไม่อยู่ อ้าวร้องเพลงวอร์มเครื่อง อ่าฮะ ร้องเพลงอะไรอ่ะ นักร้องตัวจริงนะฮะ คนหนึ่งใส่หมวกหลุย คนหนึ่งใส่ชุดมาริโอ โอเค เรายังไม่มีใช่ไหมสูตรคราฟอันนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ เอ๊ ตะเกียงสปุกกี้ ออดี้ อยู่ไหนเนี่ย ในนี้ก็ไม่มี อ้าว นี่ไง ว่าแล้วต้องอยู่ในนี้ ออดี้ มาดูปลาเหรอ เฮ้ลาดพร้าว เวลาที่ฉันเหนื่อยๆฉันจะเข้ามาในนี้แหละ ที่นี่มันสบายมากเลยนะ นายรู้ไหม จริงด้วยครับ บรรยากาศดีมาก นี่คือคำแนะนำนะลาดพร้าว แสงแบบนี้เนี่ย เหมาะสำหรับการเดทมาก เดี๋ยวนะ ออดี้ อ้าว ลองนึกดูนะ เราอยู่กับใครบางคนที่เป็นคนพิเศษน่ะ รายล้อมไปด้วยปลา นี่คือคำแนะนำของออดี้นะฮะ แต่ออดี้เธอเพิ่งมาอยู่ได้ไม่กี่วันเองนะ มาพักที่นี่บ่อยเลยเหรอ โอ้ยวันนี้ฝนตกหนัก ออดี้อยู่ไหน ปลาหมึกนี่ชอบตากฝนนะ แก๊งปลาหมึก ออดี้ นี่ไงอยู่บ้านได้เห็นบ้านสักที อ่ะ นี่คือบ้านของออดี้นะฮะ ฝนไม่ตกไม่อยู่บ้าน นี่ บ้านเป็นแบบชายทะเล บรรยากาศอยู่ริมทะเล เรียบง่าย ดูสบายตานะฮะ มีเตาทำอาหาร ซิงค์ล้างจาน ฟังเพลงเบาๆ พักผ่อนริมทะเล สวัสดีออดี้ นี่บางครั้งฉันก็ชอบอยู่บ้านนะ นั่งไปเรื่อยๆ ชิวๆน่ะ ยังให้ของไม่ได้นะฮะ แนะนำโต๊ะ โอเคครับ ขอบคุณมาก อย่าวิ่งเล่นในบ้านไปดูตรงที่ไม่ควรดูนะ รู้ไหม ว่าบางครั้งมันอาจจะ ฉันก็ไม่ได้อยากพูดแล้วนะ แต่ว่าเก็บมือไว้ในกระเป๋าดีกว่า อย่าหยิบของมั่วนะ <laughs> แต่ก็ดีนะที่นายมาอยู่ที่นี่เนี่ย เราน่าจะเจอกันอีกนะ โอเค ผ่านมา หลายวันแล้ว ผมก็ยังใส่ชุดเดิม <laughs> ชุดฮาโลวีน วันนี้อยู่ไหน ออดี้ ยังชุดเดิมอีกเหรอ มาริโออีกแล้ว อย่าบอกนะว่าแมลงกูก็เป็นชุด อ้าว ออดี้ออกกำลังกายฮะวันนี้ เป็นไงบ้างวันนี้ อ้าว ได้แล้ว ให้ของได้แล้ว อ๋อ จริงเหรอ ให้ อันนี้ครับ อ่าฮะ ฟอสซิล อะไรอยู่ข้างในนะ อะไรอยู่ข้างในนะ เปิดเลยแล้วกัน โอ้ ฟอสซิลนี่ แน่ใจเหรอว่าจะให้ฉันเนี่ย ขอบคุณมากเลย เพื่อเป็นการตอบแทนนะ ให้ชุดยิม โอ้ ชุดออกกำลังกาย โอ้โห 1 2 3 4 1 2เริ่มเมื่อยแล้ว เลมอนออกกำลังกายหน่อยไหม เดินอย่างเดียวเลยเนี่ย อ๋อนี่เหนื่อยแล้วเหรอ โอเค ให้ของขวัญได้แล้ว เปลี่ยนชุดกลับ อ้าว วันนี้ทำของนี่ ขอครับ ขอครับ เฮ้ย เอาโกรธเลยเหรอ โอ้ my god ได้เลย เดี๋ยวจะดูคู่มือก็ได้ อะไรก็ว่ามาเหอะ อ๋อ เดี๋ยวลาดพร้าวเหรอ อ่าฮะ พอดีว่ากำลังทำ Stack Magazine น่ะ อ่าฮะ โอเค มีแล้ว อันนี้ไม่ต้องครับ อ่ะ เรามีของมาให้ เหมือนเดิม อ๋อ นี่มันคืออะไรเนี่ย ไม่รู้เลย เปิดแล้วนะ ฟอสซิลเหมือนเดิมเหรอ <laughs> ให้ฉันจริงเหรอ ขอบคุณมากเลย ให้อะไรกลับอีก ให้เสื้ออีกแล้ว แจ็คเก็ต เสื้อแบบกลับจากโรงเรียน เป็นยังไง เอ้ย หล่อหล่อหล่อเฮ้ย ชุดนี้หล่อ อ่ะ ชุดนี้แล้วกัน ฝนไม่ตก สวัสดีเลมอน ชุดเดิมอีกแล้วอ่ะ มารีน่าไปเปลี่ยนชุดบ้างไป ไม่มีใครมาฟังเพลงเลย น่าสงสาร เคเค อยู่บ้านอีกแล้วฮะ ออดี้แบบเป็นคนที่รักสันโดษมาก วันนี้ใส่แว่นอยู่ในบ้าน อากาศร้อนหรือไง แดดน่าจะแรง ดีใจนะที่นายมา ของขวัญมาให้ครับ เอ๊ะ อะไรอยู่ข้างในนะ เปิดแล้วนะ เหมือนเดิม อ๋อ ให้เครื่องปรุงมา ให้เครื่องปรุงมา อ่ะ ขอบคุณ ขอบคุณมาก ออดี้ อ่ะ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใส อากาศปลอดโปร่ง เปลี่ยนชุดแล้ว ดีมาก ออกมาเดินนอกบ้านบ่อยนะ มารีน่า ไม่อยู่ ออดี้อยู่ไหน อ้าว ออดี้อยู่หน้าบ้าน ออกกำลังกายอีกแล้ว <laughs> ขยันออกกำลังกายเหลือเกิน สาย healthy ใช่ไหมเนี่ย แว่นไม่ต้องใส่บ่อยก็ได้ครับ แดดไม่ได้ร้อนขนาดนั้น ท้องฟ้ามันแจ่มใสขนาดนี้เนี่ย รู้ไหมมันทำให้ฉันคิดว่าจักรวาลของเรามันกว้างใหญ่ขนาดไหน แสงอาทิตย์เนี่ยมันเดินทางมาด้วยความเร็ว92ล้านไมล์เพื่อทำให้เราอบอุ่นและมีความสุขในเช้าวันนี้ และในตอนกลางคืนนะก็มีดวงดาวที่เดินทางมาเป็นพันๆปีเพื่อมาที่เกาะเรานี่แหละ คือตอนแรกว่าจะเล่นมุกนะว่าฉันเป็นดวงดาวที่มาอยู่บนเกาะนี้ <laughs> โอเค อยู่บ้าน กับในบ้านนอกบ้าน วางของกันก็ได้นะ เริ่มให้เป็นของแล้วฮะแต่ว่ายังอีกไกล ยังอีกนานอ๋อเก้าอี้ธรรมดา <laughs> โอเค มารีน่านี่อยู่หน้าบ้านตลอดเลยอะ ออดี้อยู่บ้านแน่เลยผมว่า นั่นไงอยู่บ้านอีกแล้วโอ้ออดี้ ไม่อยู่บ้านก็อยู่หน้าบ้าน ฮะเมื่อกี้คุยกับฉันเหรอโทษทีโทษทีกำลังวุ่นๆน่ะ ทำอะไรอยู่ Shell table มีหรือยัง อ๋อมีแล้วนี่อ่ะฮะ ข้างในคืออะไรนะเปิดแล้วนะ ร้องเป็นทำนองด้วย โอ้โหอย่างเท่มีแต่ชุดเท่ๆขอบคุณมากเลยออดี้ ทุกวันเลยนะมารีน่าหน้าบ้านเนี่ย ไม่ค่อยอยู่บ้านเลย ป้าออดี้ไม่มาเลยอะ ไม่ไปไหนเลยฮะ ไม่ไปไหนเลยจริงๆฟอสซิลเต็มบ้านแล้วเนี่ย มาแชลกวาดบ้านขอบคุณมาก ทำงานซะบ้าง พิงกี้กินขนมหวานเหรออากาศร้อนๆอ๋อกินอันนี้ด้วยโดนัท ว่าไงพิงกี้ขอชิ้นหนึ่งได้ไหม ไม่ได้คุยกันนานเลยอ่ะ คิดถึงอ่ะ มากเลย อยู่แต่บ้านจริงๆออดี้อยู่แต่บ้านจริงๆฮะ ออกไป museum วันเดียวที่เหลืออยู่แต่บ้าน จะให้รูปภาพได้หรือยังเป็น best friend หรือยัง เปิดแล้วนะ ให้หมวกเรามา โอ้ไม่ได้เข้ากับชุดนี้เลยอ่าฮะนี่เข้ากับชุดนี้มากกว่า เอาละออดี้ ว่างๆก็ออกไปเที่ยวบ้างนะว่ายังไงเรามาฝึกกันเป็นดาวดังพร้อมกันดีไหมเนี่ยนี่นายก็เริ่มฝึกแต่งตัวใช่ไหม <laughs> ชุดนี้เหรอ มันชุดซอมบี้นะ คือชุดมันเหมือนกับชุดเป็นชุดพิเศษนะพิเศษมากๆแต่ว่ามันเจ๋งๆหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน ใช่เลยออดี้ชุดมันเท่มากโอเคครับนี่คือออดี้นะฮะเรายังไม่ปล่อยเธอไปจนกว่าจะได้ best friend อีกนานหรือเปล่าไม่รู้ฟอสซิลจะหมดแล้ว